มีถั่วไหม
อืม ถั่ว
มีถั่วไหม
ที่นี่เราไม่มีถั่วนะครับ
มีถั่วไหม
ไม่มีถั่วครับ
มีถั่วไหม
นี่ที่นี่โรงแรมเราไม่มีถั่ว
มีถั่วไหม
เราไม่มีถั่วขาย นี่คือโรงแรม
มีถั่วไหม
ก็ไปเทสโก้โลตัสนู่น
ถั่ว
ก็บอกแล้วว่าไม่มีถั่ว
I want the ถั่ว
บอกแล้วว่าไม่มี
You have ถั่ว
ถั่วคุณจะเอาอะไรตรงนี้
มีถั่วไหม
นู่นถั่วไปหาที่โลตัสนู่นนี่มันโรงแรม
ถั่ว
เอิ่ม
เมียวถั่ว
เราไม่มีถั่วนะครับ
มีถั่วไหม
ก็บอกแล้วว่าไม่มีถั่ว